รุ่นอะไรในคันพีนี่ไม่รู้งาน d ี y เลยงานเป็นมอเตอร์ชุดไฟจิ๋วนะครับมอเตอร์โดนใจทมมอเตอร์โดนใจง้นเออ ไปพูดะะไอ่ะก่ๆนี่ไงเก่ๆี่ยงเก่ๆนไงแก่นี่ไงเก่ๆนี่ไก่ๆนี่งก่นไวก่นไวเก่นี่ไงแก่ไวก่นี่ไก่นี่ไวก่นี่ก่เี่ก่นี่ยก่ี่งเก่เนี่ยก่ี่งแก่เนี่ยนี่ยกี่เก่เนี่ยก่ี่่ี่่เี่ยงก่เี่ก่ี่วก่ เลน de ่นแปปเล่นแปไ่เีงเียนเเอวเอวเอเอวเอเอเล่นแปก็ได้เลยนะเออคุาามขึ้นดีว่ะ่้อยลมอขึ้นดีละเออไม่กไปแล้วเออเออโอแล้วมนใคร Ha, oh, okay. equip